โอ้โห นี่หน้ายาวเป็นส้นตีนเลยนะเราเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ
บรรเลงขอรับ
เป็นอะไรกับบรรลือเขาเหรอ
ขี้ข้าขอรับ
หน้าเองให้ นี่ถ้าโผล่มาจากหน้าต่างกูนึกว่าใครยกส้นตีนให้นะเนี่ย
ทารินทาราดูแลคุณย่าด้วยล่ะ
ขอรับ
เจ้าค่ะ
ไปละแม่
โชคดีนะพ่อเรือ
ครับ
คนก็เต็มเรือน ไม่คิดจะช่วยกูสักคน อีกขี้ข้าไม่สามัคคี
ไป อ้าว วัด เอาใหม่ดิ คาร์ดอะเอาขึ้นก่อน มาเข็นนี่ยืนหาพ่อมึงเหรอ